นั่งเจริญ นะจิตภาวนาเพิ่มเติม ในส่วนภาคเช้า หลังจากที่ เราได้ตื่นมา นั่งกรรมฐาน ในส่วนเบื้องต้น หลังจากนั้นก็ได้ ถวายเครื่องสักการะบูชา แด่องค์พระบรมสารีริกธาตุ ต่อด้วยการสวดสาธยาย คุณของพระรัตนตรัย กล่าวอารมณ์มันเป็นที่ตั้งของกรรมฐาน สวดถวาย พรพระ เป็นที่เรียบร้อย เราก็ต้อง เจริญจิตตภาวนาเพิ่มเติม การตื่น มานั่ง กรรมฐาน ตามแนวทางของ สติปัฏฐาน ซึ่งในส่วนแห่งเมื่อวาน ก็ได้กล่าวถึงคำว่าผาสุกวิหารธรรม วิหารซึ่งก็แปลว่าบ้าน อันเป็นที่อยู่ที่สบาย ที่พระพุทธเจ้าสรรเสริญ สำหรับชีวิตพรหมจรรย์ นักบวชหรือผู้ หรือผู้ประพฤติธรรม สิ่งที่ท่านแนะนำก็ไม่ใช่ว่า ไปอยู่ปราสาท หรืออยู่ที่ไหนๆ แต่ก็ทรงแนะนำให้อาศัย ร่างกาย เป็นเครื่องอยู่อาศัย เป็นที่อยู่ในการฝึกสติ คนในยุคของพระพุทธเจ้า ท่านมีบุญบารมี มีปัญญามาก แค่พระพุทธเจ้าบอกว่าผาสุกวิหารธรรม ธรรมมันเป็นที่อยู่สบาย เธอก็อย่าทิ้งสติออกจากร่างกาย แค่นี้เขาก็บรรลุธรรมนะ เป็นพระโสดาบันนะ เขาบรรลุง่ายนะ เขาไม่ต้องทำให้พระพุทธเจ้าเหนื่อย แต่ในยุคเรา คำว่าผาสุกวิหารธรรม ก็ต้องมานั่งขยายความ ก็ต้องมาคิดค้น เทคนิควิธีการเพิ่ม ครูบาอาจารย์ก็ต้องมาขยายความคำว่าผาสุก พองหนอยุบหนอ มีสติอยู่กับกาย ขวาย่างหนอซ้ายย่างหนอ เห็นหนอได้ยินหนอปวดหนอ อาการอย่างนี้เรียกว่าอยู่ในผาสุกวิหารธรรม หรือเรียกว่าการเจริญสติปัฏฐาน
ไม่เป็นไรนะ เมื่อวานนี้
แล้วก็ต้องคอยอธิบายแต่ละอย่างแต่ละอย่างไป
วันนี้ขอจอง จ่ายเงิน
เหมือนพุทธเจ้าพระองค์ทรงกล่าวว่า
ที่หนึ่งแล้วเดี๋ยวหลานกดน้ำ
คนโดยมากในโลกนี้
เมื่อวานนี้
ย่อมวิ่งล่ออยู่ตามฝั่ง
คุณนัท
นอกนี้เอง
คุณนัทเขาแจ้งว่าอำ
ผู้ที่ถึงฝั่งแห่งพระนิพพานมีน้อยนัก
ก็ไม่ใช่หรอกนะเดี๋ยวไปฟัง
บางคนบางท่านในยุคนั้นได้ฟังแค่นี้ ก็บรรลุเป็นพระโสดาบัน ถามว่าทำไมเขาบรรลุง่ายจัง ก็บุญบารมีปัญญาเขาเต็ม
ไปหาไอ้น้ำ
ในยุคของเราเองก็ต้องมานั่งขยายความอีก
อะไรมาก็ได้แต่ไม่ต้องใส่น้ำร้อน
บุคคลผู้วิ่งเลาะอยู่ตามฝั่งนอกนี้เอง
น้ำหมดแล้วมีเนี่ยเขา
ผู้ที่ถึงฝั่งแห่งพระนิพพาน
ไป
มีน้อยนัก
เอาไปเลย
ฝั่งนอก ที่คนก็เลาะกันก็วิ่งตามกันคืออะไร
นั่งก่อนก็ได้
ผู้ที่ปฏิบัติธรรม
น้ำน้ำแก้วอะไรก็ได้
ในโลกนี้ หรือในสำนักกรรมฐานในผู้ปฏิบัติธรรมทั้งพม่าและก็เมืองไทย โดยมากก็จะวิ่งเลาะอยู่ในฝั่งนอก ตั้งแต่พม่าถึงพี่ไทยไปถึงลาวเขมรไปไหน
เจอน้ำแก้วเออ
ๆโดยมากก็จะวิ่งเลาะอยู่ฝั่งนอก พองหนอยุบหนอยืนหนอขวาย่างหนอซ้ายย่างหนอปวดหนอ ฝั่งนอก ไม่ถึงฝั่งแห่งพระนิพพานคือกิเลส
อย่างที่เคยคุณเคย
คนโดยน้อยนะที่จะเข้าไปถึงฝั่งแห่งพระนิพพาน
ได้ได้
นิพพานคือการสงบระงับกิเลสทำกิเลสให้หลุดออกจากใจโกรธหนอคิดหนอชังหนอแค้นหนอ จะมีสักกี่คนนะที่เข้าไปอยู่ฝั่งใน ถึงฝั่งแห่งพระนิพพาน ที่จะมีปัญญาเป็นแสงสว่างมีสติคอยกำกับ เข้าไปอาศัยจิต ทำจิตให้สงบเรียกว่าถึงนิพพานถึงความสงบเย็นภายใน ไปพม่าก็เจอแต่ลีลาฝั่งนอก พองหนอยุบหนอเห็นหนอขวาย่างหนอซ้ายย่างหนอ เข้ามาเมืองไทยไล่ตั้งแต่พระธาตุศรีจำทองหรือแม้แต่มาถึงวัดปิชัยญาณเอง โดยมากก็อยู่พองหนอยุบหนอขวาย่างหนอยืนหนอกลับหนอก้มหนอเงยหนอเคี้ยวหนอ
เดี๋ยวปิดปิดนั่นนี่ก่อน
จะมีสักกี่คน ที่ถึงฝั่งในคือพระนิพพาน การที่จะเอาสติปัญญาไปส่องสว่างคอยกำกับควบคุมจิต เห็นไฟคือกิเลสความโลภความโกรธความหลงที่มันเกิดขึ้นในใจ จากนั้นในยุคปัจจุบันเนี่ยต้องมานั่งขยายความ บางทีขยายแล้วก็ยัง ไม่ไปตามมันอีกก็มี พอใจอยู่แต่ฝั่งนอกวิ่งเลาะวนอยู่แต่กับร่างกาย ทั้งทั้งที่พระพุทธเจ้าก็บอกว่าการที่จะ พระองค์ทรงแสดงธรรมชี้ธรรมบอกธรรม แนะนำวิธีการทำก็เพื่อทำจิตนี้ให้สะอาด ทำจิตนี้ให้ผ่องใสให้สงบจากบาปคือกิเลสมีความโลภความโกรธความหลงเป็นต้น แต่เมื่อลูกศิษย์มาสอนก็วิ่งล้ออยู่แต่ที่ตาที่หูที่ท้องที่ดินน้ำไฟลม อยู่ที่เสื้อผ้านะอยู่ที่เสื้อผ้าอยู่ที่จีวร แม้แต่พระอรหันต์เองก็เป็นกันที่กระดูก นะก่อนจะเป็นพระอรหันต์ก็กระดูกต้องใสผมต้องใส ขี้เลือดแม้แต่ชานมาก็ต้องใส่โอ้ยตายตาย ฝั่งนอกทั้งนั้นเลย ทั้งทั้งที่ท่านบอกว่าฝั่งใน มันไม่มีอะไร มันคือความที่จิตหลุดออกจากบาปธรรมทั้งหลายไม่มีตัวตนมันจำต้องไม่ได้ คนที่จะรู้ได้ก็ต้องมีปัญญา เราต้องข้ามไปนะการปฏิบัติธรรม ข้ามร่างกายไปถึงจิตให้ได้ ดังนั้นวิปัสสนากรรมฐานมันเป็นเรื่องของจิต เรื่องของสติปัญญาอาศัยปัญญาเป็นแสงสว่างนำพาไปสู่การเห็นจิตเห็นกิเลส ทำจิตให้ผ่องใส มาที่คำสองสามคำที่พระพุทธองค์ทรงตรัส พอเรามาปฏิบัติมานั่งดูแล้วก็ โอ้ มันก็ยากนะในการที่จะทำให้เขาเชื่อตามเห็นตาม แต่ก็ใช่ว่าจะไม่มีเลยนะมันจะมีในหมู่ของผู้ปฏิบัติ นะซึ่งพระพุทธเจ้าก็บอกว่าคนใดที่เห็นธรรม ผู้นั้นก็จะเห็นพระองค์ สภาวะธรรมทั้งหลายก็เป็นเรื่องของจิตใจ ก็จริงๆเลย หากว่ารักษาจิตประคับประคองจิตได้ สิ่งที่ไม่รู้ก็จะรู้ สิ่งที่เห็นไม่ชัดมันก็จะเห็นชัด การปฏิบัติธรรมมันอุปมาเหมือนเราเดิน ในทางโคลนทางแฉะ มีน้ำทางลื่น มันไปเร็วไม่ได้ ทางแฉะด้วยมีโคลนด้วยลื่นด้วยเป็นดินเหนียวด้วย เดี๋ยวเปื้อนเสื้อผ้าเดี๋ยวเปื้อนเท้าเปื้อนมือเดี๋ยวล้มเปื้อนทั้งตัว ต้องระวังมากๆแล้วก็ต้องค่อยๆไป ขึ้นฝั่งทีไรก็ต้องล้างเนื้อล้างตัว ก็ต้องค่อยๆลูบคลำไปอาศัยสติปัญญาค่อยๆเดินค่อยๆกำหนด แต่ซึ่งเมื่อวานตอนเย็นนะก็พูดไว้เป็น
เป็นแบงค์ร้อย
อุปมาไว้ว่า
แบงค์ร้อยแบงค์ยี่สิบ
คนทั้งหลายตั้งตารอคอย
ยังไม่ต้อง
เมื่อไรเลขเจ็ดจะเปลี่ยนไปสู่เลขแปด ผู้ปฏิบัติธรรมทั้งหลายก็หวัง
ไม่ต้องรีบ
ว่าเมื่อไรเนาะจะทิ้งร่างกายเดินทางเข้าไปสู่จิตเห็นจิตชัดขึ้น
ไม่เห็นหน้าอะไรนะ
เช้านี้ก็ย้ำคำเดิมว่า ฝั่งนอกคือร่างกาย คนโดยมากก็ปฏิบัติได้ก็เพ่งจ้องร่างกาย โดยน้อยแม้แต่นิ้วพุทธเจ้าเองผู้ที่ถึงฝั่งแห่งพระนิพพานมีน้อยนัก คนที่จะมีสติปัญญาเข้าไปประคับประคองจิตเห็นจิต มันมีน้อย ไม่ใช่เฉพาะในยุคนี้นะแม้แต่ตอนหน้าพระพุทธองค์ พระองค์ก็ทรงตรัสว่ามันน้อย เพราะว่าสิ่งที่พระองค์ทรงแสดงมันเป็นสิ่งที่ละเอียด คนโดยมากจะนั่งนึกคิดติดตรองคิดเอาตามไม่ได้ มันต้องปฏิบัติตามจึงจะเห็นได้จะนั่งคิดเอาเองไม่ได้ จะฟังแล้วก็ จะเห็นตามก็ไม่ได้อีก ฟังแล้วก็ต้องปฏิบัติเพื่อให้มันรู้ตาม ดังนั้นสิ่งที่พูดที่แสดงไม่ใช่ว่าว่าเอาเองเพราะสิ่งที่พระธรรมที่เราปฏิบัติพระพุทธเจ้าท่านใช้คำว่ารู้ตามเรา คือท่านเดินไปก่อนแล้ว หากว่าเราปฏิบัติถูกเราก็จะเป็นผู้รู้ตามท่าน เออฝั่งนอกฝั่งใน ฝั่งที่เป็นพระนิพพานความสงบเป็นอย่างไร เมื่อเรารู้ตามเราก็จะเกิดความอัศจรรย์เชื่อในคุณของพระรัตนตรัย แต่หากว่าเราไม่ปฏิบัติเราจะไม่สามารถรู้ตามได้เลย เพราะว่าธรรมนี้ไม่ใช่เป็นการอ้อนวอนหรือขอร้อง แต่ว่าธรรมที่พระองค์ทรงแสดงเป็นธรรมที่เป็นไปเพื่อการปฏิบัติ พอปฏิบัติแล้วทุกคนก็จะเป็นผู้รู้ตาม ที่ท่านชี้ท่านกล่าวท่านแสดงก็จะโอ้มันเป็นจริงอย่างนี้ คือจะเชื่อแล้วก็ศรัทธาขึ้นมาโดย ไม่มีใครบังคับ โดยไม่ฝืนความรู้สึกใคร แต่นั้นก็เวลาที่เหลือก็ให้ท่านทั้งหลาย ได้ลองปฏิบัติเพื่อการข้ามฟาก ฟากที่เราเกาะกันอยู่เป็นประจำก็คือร่างกาย จะมีสักกี่คนที่ มีกำลังพอที่จะเกาะเกี่ยวจิตใจ มีปัญญาสติแล้วก็จิต เดินไปด้วยกัน สติเพ่งไปในจิต มีปัญญาเห็นกิเลสเกิดดับในจิต มีปัญญารู้ว่าจิตผ่องใสไม่ผ่องใส จิตหลุดพ้นไม่หลุดพ้น ก็เวลาที่เหลือก็ให้เราได้กำหนดเอง เมื่อสมควรแก่เวลา ก็จะได้พาแผ่เมตตาต่อไป